คลิปนี้นะครับเราจะมาดูว่าเงิน100 บาทเนี่ยเราจะซื้อกับข้าวอะไรได้บ้างนะครับ วันนี้ตื่นเช้าๆนะครับ 6:30 นะครับขี่ มอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อกับข้าวนะครับที่ตลาดใกล้ๆบ้านนะครับ มาถึงตลาดแล้วนะครับเดี๋ยวเราซื้อของกลับบ้านก่อนนะครับ ตอนนี้ได้กับข้าวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ข้าวเหนียวหรือข้าวนึ่งนะครับ10 บาท หมูกระเทียมนะครับถุงละ20 บาท อันนี้น้ำพริก หาผักลวกนะครับ12 บาทนะครับถูกมากเลยนะครับ หมูปิ้งไม้ละ5 บาท6ไม้นะรวมเป็น30 บาท แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ปลาดุกปิ้งนั่นเองนะครับ25 บาทตัวโตๆเลย ตอนนี้เราก็จัดเตรียมอาหารกับข้าวนะครับใส่ จานเรียบร้อยแล้วครับ เรามาดูอีกทีนะครับเมนูต่างๆนะครับ อันนี้น้ำพริกนะครับผักลวกนะครับ หมูปิ้งและปลาดุกนะครับมื้อนี้ อิ่มแน่นอนนะครับรวมแล้ว97 บาทเท่านั้นนะครับไม่ถึง100 บาทนะมื้อนี้นะฮะอิ่มเหมือนกัน ถ้าเราอยากจะกินของหวานเพิ่มเติมก็นี่นะฮะไมโลเนสเล่ไอติมแท่ง10 บาทเท่านั้นเองนะครับ แบบประหยัด คุ้มค่านะครับไมโล ก็ซูมกันดูชัดๆเลยนะครับ กับข้าวมื้อนี้ที่ไปจ่ายตลาดตอนเช้านะครับ น่ากินหรือเปล่า รบกวนกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ติดตาม ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ มาต่ออีกวันหนึ่งนะครับ ดูซิว่าวันนี้จะมีเมนูอะไรบ้างนะครับ มาแล้วไก่โครงไก่ต้มน้ำปลา 20 บาทเท่านั้นเองนะครับโครง เบิ่มเลย แกงเผ็ดหน่อใส่ไก่นะครับ 20 บาท ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ 20 บาทนะครับ แล้วก็หมูปิ้งเหมือนเดิม 6 ไม้ 30 บาทนะครับ น้ำพริกนะครับ 10 บาท 1 ถุง แล้วก็มีอันนี้ของอร่อยเลย จิ้นส้มหมกนะครับ 12 บาท แล้วก็ปิดท้ายนะครับ ปลาดุกปิ้งเหมือนเดิม 25 บาท มื้อนี้จะดูอลังการกว่าเมื่อสักครู่นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ อีกหนึ่งเครื่องปรุงนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับซอสแม็กกี้นั่นเอง นะครับ เพื่อเพิ่มรสชาติให้อร่อยให้กับข้าวอร่อยขึ้นนะครับ นี่อร่อยสุดๆนะครับซอสแม็กกี้ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ สรุปราคารวมวันนี้ 137 บาทนะครับ ก็ไม่แพงเลยได้กับข้าวเยอะแยะนะครับ กินได้หลายมื้อนะครับ ไม่ใช่ว่ากินมื้อเดียวหมดเนาะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ คอยติดตามดูคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ